ตอนนี้เห็นผู้ชายวัยรุ่นกำลังคลั่งค่ะเดินไล่ทุบตีตู้แล้วก็ รถยนต์ค่ะ
ที่ไหนครับเหตุเกิดที่ไหนครับ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมรีบเข้าพื้นที่ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมประสานต่อให้ครับ สวัสดีครับสภ.ศรีวัฒน์ใช่ไหมครับ ครับพอดีผมได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับมีชายคลุ้มคลั่งนะครับบริเวณหน้า หอนาฬิกาเทศบาลตำบลเอราวัณครับสวัสดีครับผมนายกฤษณะตันทำบุญนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ตำบล Thakradan อำเภอศรีวัฒน์ครับ
ครับผม
พอดีว่าผมได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับมีชายคลุ้มคลั่งนะครับ อายุประมาณ 20 กว่าๆนะครับ โดยที่ว่ามีไม้นะครับ ถือไม้นะครับอาละวาดไล่ทุบตีรถของชาวบ้านนะครับพิกัดคือ ข้างๆหอนาฬิกาเทศบาลตำบลเอราวัณครับ
สายตรวจเอราวัณจราจรจากศรีสวัสดิ์ว2เปลี่ยน
จราจรว2
รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่4ตำบล Thakradan พบเหตุชายคลุ้มคลั่ง ที่เกิดเหตุ บริเวณหอนาฬิกาตลาดสดเทศบาลเอราวัณแจ้งสายตรวจออกว4ด้วยความระมัดระวังว24นี้
ก็ครับผมได้รับแจ้งจาก ลูกบ้านครับหมู่ 4ตำบล Thakradan ครับพอดีว่ามีเหตุชายคลุ้มคลั่งครับ ใช้อาวุธไม้ครับไล่ตีรถของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวครับปอ ยังไงผมขอกำลังอสนะครับเข้ามาช่วยระงับเหตุในครั้งนี้ด้วยครับปอ สวัสดีครับท่านนายก เทศบาลตำบลเอราวัณใช่ไหมครับ ครับผมผู้ใหญ่โดนะครับตอนนี้ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านครับว่ามีชายคลุ้มคลั่งอยู่ในพื้นที่ของท่านนายกครับ อยู่บริเวณ หน้า ข้างๆหอนาฬิกา ตลาดเทศบาลตำบลเอราวัณครับยังไงรบกวนท่านนายกประสาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็อปพรร่วมเข้าพื้นที่ในการช่วยเหลือครั้งนี้ด้วยครับท่านนายก ครับผม
อ๋อมีเหตุการณ์คนคลุ้มคลั่งใช่ไหมครับ ได้ครับ ที่ตลาดสดได้ครับเดี๋ยวทางเทศบาลจะเอาเจ้าหน้าที่อปพล ไปช่วยดูแล
สวัสดีครับรพสตเอราวัณใช่ไหมครับ ครับผมตอนนี้ผมได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีชายคลุ้มคลั่งครับมีอาวุธไม้ไล่ตีรถนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้ประสานกับทาง ตำรวจแล้วก็ท่านนายกนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอศรีสวัสดิ์เข้าพื้นที่นะครับยังไงช่วยนำกำลังของ เจ้าหน้าที่รพสตเอราวัณเข้ามาช่วย เรื่องการ ระงับเหตุครั้งนี้ด้วยนะครับครับผม
ครับรพสตบ้านเอราวัณครับ ครับ อาการเป็นไงบ้างครับ ได้ครับ เดี๋ยวรพสตบ้านเอราวัณจะออกพื้นที่ไปประเมินคนไข้ให้ครับ
ก็เอางี้ครับท่านนายกเดี๋ยวเราให้ กำลังของเจ้าที่ชลบกับอพรเนี่ยกันพื้นที่ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าในพื้นที่ครับท่านนายก
จราจร ทำงาน จะต้องแบ่งใครเป็นจราจรพอมีจราจรมาปุ๊บคุณจะรู้แล้ว ว่าตรงนี้คือจราจร
ไปยกกูไป
ที่ผู้ร้าย ก่อเหตุนะครับ
หน้าเดิน
เบื้องต้นจะประเมินสถานการณ์ก่อนว่าจะใช้กำลังในระดับใด
กินน้ำเปล่า ไม่เอาไม่เอา
โดย ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ
ไอ้อยู่วงไอ้ มือสงยาง ไอ้
ครับดูแล้ว จะเป็นคนสั่งการทั้งหมดนะครับของศูนย์นะครับ โดยตัดสินใจใช้ไม้งาม ในการควบคุมบุคคลคุ้มคลั่ง จากนั้นจะมีการใช้เครื่องพันธนาการ
เอ้ย
ใช้เครื่องพันธนาการตามยุทธวิธีนะครับ เพื่อจะพา บุคคลคุ้มคลั่ง ขึ้นรถยนต์พานำส่งโรงพยาบาล เพื่อประเมิน สุขภาพทางจิตนะครับ
ขึ้นมา ขึ้นมา
ครับสามารถควบคุม ข้างไว้ได้นะครับทาง หัวหน้าตัวรถยนต์ครับรายงานเข้าศูนย์นะครับว่าควบคุมสถานการณ์ไปได้
ฮัลโหลค่ะโรงพยาบาล Thakradan ใช่ไหมคะ ค่ะตอนนี้
ครับสามารถควบคุม
ได้รับแจ้งเหตุนะคะมีคนไข้คลุ้มคลั่งอาละวาดนะคะบริเวณตลาดเทศบาล
ข้างไว้ได้นะครับทาง หัวหน้าตัวรถยนต์ครับรายงานเข้าศูนย์นะครับว่าควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
ตำบลเอราวัณนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจับกุมนำส่งโรงพยาบาล Thakradan ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล Thakradan ค่ะ ค่ะ เป็นชาย คลุ้มคลั่งนะคะ ที่ไหนนะคะ เทศบาลเอราวัณ
ผมไม่ได้ใส่จริงนะผมไม่ได้ใส่ ผมเปิด
แขนขา
เราก็จะ consult หมอไปก่อนแล้วก็ฉีดยาให้คนไข้หมอ แล้วก็จะมีพวกพี่ๆเขาช่วยยึดตึงของเขา